อาร์มเจครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม Beauty Channel นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน มันใช่ไหมเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงนะ โอ้เกียร์โฆษณาวะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม เกมอาจจะค้างนะ แป๊บแป๊บแป๊บออกเข้าใหม่ก่อน โอเค โอเค เอานี่ไม่มีอ่ะ โอ้ยังไม่ได้ขี่รถ ใช่ ลืมลืม ก็อยู่กับผม Beauty Channel นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Stickman ฆ่าตัว ตาย กูเป็นยี่อะไรเนี่ย โอเค เราจะมารีวิวอันนี้อันใหม่นะ ไม่ใช่อันใหม่ดิ ดูนะดู อย่า โป้งโป้ง อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ หนักเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ได้เงินพันกว่าเลยอะ อันต่อไปนะครับ เป็นอันนี้นะ เป็นธนูนะ ดู นะ ประมาณนั้นนะ โอเค อันต่อไปอันนี้นะ มัน มันยิงเฉยๆนะ ถ้าโดนปุ๊บมันก็จะระเบิดเลยนะ เนี่ย จะลวดพุ่งหาความร้อนนะอันเนี้ย ลองซื้อตัวละครไหม ผมเอาเวนอมแล้วกัน โอ้โห โอ้ย ไม่ได้ติดโควิดนะ ตูดกูหักแล้วมั้งน่ะ โอเค ท่าแต่ละท่าเนาะมึงก็หาเล่นได้เนาะเนี่ย ปุ้งเฮ้ยมีเสียง อือฮึ อือฮึอือฮึ มันมีเสียงด้วยอ่ะ เราจะมาเอาหัวชนตู้กันด้วย โอ้ยมันแรงหัวควาย อ๋อ อ่ะก็ประมาณนี้แหละฮะก็จบแล้วนะ ใช่จบแล้วจริงๆจบแล้วจริงๆก็เกมนี้ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้มั้งดูอย่างเดียวก็พอเนาะ โอเคสวัสดีครับไปแล้ว รีวิวเฉยๆนะ